จะเอาตัวไหนลูกเอาถักเปียไหมมีไม่เยอะแค่ลวกลวกร้อยเอ้ไม่เยอะไม่เยอะเอาไงนะลูกนะเอาอย่างี้นะเอาถักบนเอาบนหรือว่าตรงเอาหลังไม่เอาแม่เอาไม่เยอะอย่างไงอย่าง่รก็ต้องสุระวัฒน์เขาซ้อมมานะซ้อมแล้วนะซ้อมมานะวันหนึ่งคุณจะต้อง ผูกเนี่ยให้กับลูกคุณนะนี่ไหดูสิไหดูสิขอบคุณยังขาตึงไหมลูกตึงไหมขอบคุณนหยาตึงขอบคุณหยาขาเน้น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 เขิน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 ย่ของเวียง เออถกูมีลูกิดจ้าเนิ่กู้ก็ถ้าเป็นถ้า่กนดนเก้าวกิดถ้าเก้าเกิถ้าเกิดีเกต้างกิอ่เกาวกิ้เกิดีกิ้เกาเกกเ